สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ หลายๆคนที่เคยเรียนรอดอน่าจะเคยเข้าใจดีว่า เมื่อถึงช่วงเวลาปีที่สองที่สามนั้น ทุกคนจะต้องเคยผ่านการฝึกภาคสนามมาแล้วกันทั้งนั้น และแต่ละสถานที่ที่โรงเรียนของนักเรียนนั้นจะจัดให้ ส่วนใหญ่ก็เคยเป็นสถานที่ที่เป็นสนามรบจริงๆ ซึ่งกิจเกษมก็เป็นเด็กนักเรียนรอดอของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น และเมื่อถึงเวลาก็ต้องไปเข้าค่ายยังสถานที่ที่ถูกจัดเอาไว้ให้ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกแห่งหนึ่งที่อยู่กลางป่าเขาประจำจังหวัด การฝึกภาคสนามนี้ตามหลักก็จะใช้เวลาประมาณ สามวันสองคืน เหมือนกับศูนย์ฝึกทั่วๆไป ในช่วงเช้าของวันแรกผ่านไปด้วยความสนุกปนกับความเหนื่อย ได้รบ ได้ฝึกการเอาตัวรอด และก็ถูกทำโทษตามแบบฉบับของนักศึกษาวิชาทหาร ที่จะต้องมีโอกาสได้เจอกันทุกคน ซึ่งการฝึกในตอนกลางวันนั้น ส่วนใหญ่ก็จะถูกเอามาใช้ในตอนกลางคืน หลังจากร่ำเรียนวิชาการดูเข็มทิศ การเอาตัวรอดในป่า หรือวิชาอื่นๆอีกมากมาย มาจนช่ำชอง ตกกลางคืน ครูฝึกก็ได้ให้นักเรียนรอดอทั้งหลาย แบ่งฝ่ายกันเป็นสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายของกิจเกษมนั้น ได้อยู่ฝ่ายที่จะต้องรับบทเป็นผู้หลบหนีจากฐานของข้าศึกในตอนกลางคืน ซึ่งพื้นที่ในการฝึกจะตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขา ระยะทางการเดินจะต้องผ่านทั้งความมืดและความเงียบ จนถึงสถานีที่ใช้ฝึกประมาณ หนึ่ง กิโล โดยตลอดการเดินทางก็จะสร้างความวังเวงตามแบบฉบับที่เราเคยรู้ๆกัน และครูฝึกก็ได้กำชับเหล่านักศึกษา ซึ่งเป็นวัยรุ่นชายล้วนตลอดทางว่า ห้ามพูดลองของท้าทายอะไรเด็ดขาด เจออะไรห้ามทัก ห้ามหลง หรือห้ามแตกแถวเป็นอันขาด ทั้งหมดก็รู้สึกแปลกกับข้อห้ามนี้ แต่ก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อแม้อะไร หลังจากผ่านเส้นทางที่มืดและวังเวง ไปจนถึงสถานีปลายทาง มีลักษณะเป็นลานกว้าง นักศึกษาวิชาทหารทุกคน ก็มารวมพลเพื่อรับการฝึก โดยสถานีนี้จะสมมติว่าทุกคนถูกจับเป็นเชลย และครูฝึกคือฝ่ายตรงข้าม เมื่อสัญญาณพลุถูกจุดขึ้น ครูฝึกจะปล่อยให้นักศึกษาวิชาทหารนั้นวิ่งหลบหนี ลงจากสถานีกลับไปที่ค่าย ซึ่งตลอดทางจากสถานีถึงค่ายนั้นก็จะมีเชือกขึงตามต้นไม้ เพื่อป้องกันนักศึกษาวิชาทหารคนไหนหลง หลังจากสิ้นเสียงประทัด หมวดของกิจเกษมเป็นหมวดแรกที่จะต้องวิ่งลงเขา ซึ่งก็พากันวิ่งออกจากสถานีเพื่อไม่ให้ครูฝึกจับได้ โชคดีที่วันนี้เป็นวันที่ฟ้าเปิด และพระจันทร์เต็มดวง ทำให้ทุกคนในหมวดนั้นมองทางและเห็นสัญลักษณ์เชือกได้ง่าย แต่ในระหว่างที่วิ่งลงมาถึงกลางทาง กิจเกษมที่รับหน้าที่เป็นหัวหน้าหมวด ซึ่งต้องอยู่ด้านหลังสุดเกิดปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจแวะฉี่ข้างทาง โดยที่ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆที่วิ่งนำอยู่ข้างหน้านั้นรอ เพราะเขาเองก็คิดว่าจะแวะแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เมื่อเสร็จธุระก็คงเดินตามเพื่อนทันอยู่ดี หลังจากที่ทำภารกิจข้างทางเสร็จในเวลาที่กำลังลูดซิปกางเกงนั้น หูของกิจเกษมก็ได้ยินเหมือนกับเสียงของคนที่ไอแบบเจ็บคอ ดังมาจากทางข้างในป่า ลักษณะเหมือนคนกำลังป่วย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ คิดไปเองว่าคงเป็นครูฝึกที่แอบมาเฝ้าดูเด็กๆอยู่ในมุมป่า คิดได้แบบนั้นกิจเกษมก็ออกวิ่งต่อ เพื่อตั้งใจจะให้ทันเพื่อนๆที่นำไปข้างหน้าก่อนอยู่แล้ว แต่วิ่งตามไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่เจอกับเพื่อนที่นำอยู่ก่อนเลยสักคน ในระหว่างที่วิ่งมาสักพักก็ไม่เจอใคร และกำลังลังเลว่า เขาจะรอเพื่อนจากหมวดที่สองที่ถูกปล่อยออกมาต่อดีไหม กิจเกษมเองก็ได้เหมือนกับได้ยินเสียงของคนนับสิบที่กำลังวิ่งใกล้เข้ามา ลักษณะการวิ่งพร้อมกับเสียงนับก้าวที่เป็นระเบียบ ตอนนี้ใจของเขาชื้น คิดว่าเพื่อนจากหมวดที่สองที่เขากำลังรอคงใกล้เข้ามาถึงในไม่ช้า เขาจึงหยุดพักที่ข้างทาง เพื่อรอให้หมวดที่สองวิ่งผ่านไปก่อน และตัวเขาเองก็จะวิ่งตามกลับไปที่สถานีด้วยกัน หลังจากกิจเกษมยืนรออยู่สักพัก เขาเห็นว่าเพื่อนจากหมวดที่สองวิ่งมาจนถึง เมื่อปล่อยให้ทั้งหมดนำหน้าเขา เขาก็ออกวิ่งตามในทันที ด้วยความที่คืนนี้ เงาของพระจันทร์นั้นตกกระทบต้นไม้ ทำให้มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ความแน่ใจว่าต้องใช่แน่ๆ กิจเกษมก็ออกวิ่งตาม นักศึกษาวิชาทหารกลุ่มนั้นมาเรื่อยๆ จนเขาเองสังเกตได้ว่า ทางที่ไปเริ่มจะไม่มีเชือกที่ใช้สำหรับนำทางแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะกลัวจะช้าแล้วโดนครูฝึกทำโทษ กิจเกษมวิ่งตามกลุ่มคนในเครื่องแบบมาไกลพอสมควร เมื่อถึงทางโล่งข้างหน้าที่ปราศจากแสงเงาของต้นไม้ เขาก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า เครื่องแบบที่คนกลุ่มนั้นใส่นั้นมันดูแปลกๆกว่าเครื่องแบบของนักศึกษาวิชาทหารที่เขาสวมใส่อยู่ และเมื่อมาถึงในจุดที่แสงพระจันทร์สาดส่องให้สามารถเห็นชุดแต่งกายอย่างชัดเจน กิจเกษมก็ตกใจกับภาพที่ได้เห็นทันที เพราะกลุ่มคนที่เขาได้วิ่งตามมาตลอดทางนั้น ในตอนนี้ทุกคนต่างสวมใส่ชุดของทหาร เขาจึงตกใจร้องอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ย และหลังจากสิ้นเสียงอุทานของกิจเกษม ทุกคนที่เดินนำหน้าก็หยุดเดิน และพร้อมกันหันกลับหลังมามองทางกิจเกษมอย่างพร้อมเพรียง ในตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาทุกคนนั้นเต็มไปด้วยเลือด ดวงตากลวงโบ ลำตัวของบางคนเป็นแผลเวอะหวะ บางคนแขนขาดและร่างกายเต็มไปด้วยเลือดที่โชก และทันทีที่มีลมพัดกลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยคละคลุ้งเข้ามาเตะจมูกของกิจเกษมอย่างเต็มที่ ในตอนนี้เขาแทบจะเป็นลม ทุกคนยืนห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น หนำซ้ำยังมีเสียงหัวเราะของทุกคนในกลุ่มที่ต่างหัวเราะเยาะเย้ย ความเซ่อซ่าของกิจเกษมอีกด้วย แต่เมื่อตั้งสติได้และพยายามหันหลังวิ่งกลับในทางที่มา กิจเกษมก็พบว่า ทางเบื้องหน้าตรงนี้กลับมีหญ้าขึ้นรก มองไม่เห็นทางโล่งที่เขาเพิ่งจะวิ่งตามกลุ่มคนพวกนี้มาเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว เขาไม่รู้จะทำยังไง แต่ในเมื่อต้องเลือก กิจเกษมจึงตัดสินใจวิ่งฝ่าพงหญ้าพวกนั้นออกมาแบบไม่คิดชีวิต ในขณะที่กำลังเร่งฝีเท้าเพื่อวิ่งหนีคนกลุ่มนั้น เบื้องหลังเขาก็ได้ยินเสียงคนกลุ่มนั้นที่กำลังวิ่งตาม การย่ำเท้าเสียงหนักๆ เสียงของลมหายใจหอบบวกกับเสียงหัวเราะจากพวกคนกลุ่มนั้นยังตามมาติดๆ และยังคงก้องอยู่ในหัว กิจเกษมพยายามวิ่งอย่างสุดฤทธิ์ด้วยขาสองข้างที่ใกล้จะหมดแรงลงเต็มที่ ในใจก็เอาแต่ภาวนาถึงหน้าพ่อแม่ ถึงครูฝึก ถึงเพื่อน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วิ่งทั้งที่ตัวเองก็ตะโกนโวยวาย ร้องไห้น้ำหูน้ำตาแตก จนไปหยุดอยู่ตรงจุดที่เป็นสระน้ำอยู่ตรงกลางป่า กิจเกษมหยุดพักหายใจ มองซ้ายมองขวา อยู่ตรงบริเวณขอบสระน้ำกลางป่านั้นไม่นาน สักพักเขาก็มองเห็นผู้ชายใส่ชุดทหารเต็มยศ ถือตะเกียงเดินเข้ามาใกล้ๆ ในใจก็คิดว่าชีวิตเขาคงมาจบลงตรงนี้แน่ๆ ไม่ว่าจะหนียังไงก็คงหนีไม่พ้นอีกแล้ว เมื่อชายปริศนาเดินเข้ามาใกล้ๆ แสงจากตะเกียงที่เขาถือก็สาดส่องทำให้มองเห็นหน้า ซึ่งเป็นชายวัยกลางคนผิวเข้ม ลักษณะเหมือนกับคนปกติ กิจเกษมก็เริ่มใจชื้นขึ้นว่าคงจะเป็นครูฝึกที่เดินออกมาตาม เขารีบบอกอย่างเร่งรีบว่าเขาหลงทาง ไม่นานนัก ชายปริศนาในชุดทหารก็พูดบอกให้กิจเกษมเดินตามเขามา ยังไม่ทันพูดอะไร ชายคนนั้นก็กลับหลังหันถือตะเกียงเดินนำกิจเกษมในทันที กิจเกษมเดินตามผู้ชายคนนั้นไปด้วยใจที่เริ่มดีขึ้นแต่ก็แอบสงสัยว่าทำไมเวลานี้ผู้ชายคนนี้เดินนำ เขาแทบจะไม่ได้ยินเสียงใบไม้หรือกิ่งไม้ที่ผู้ชายคนนี้เดินเหยียบเลยสักนิดเดียว หลังจากเดินตามมาได้สักพักกิจเกษมก็เริ่มมองเห็นเชือกที่ครูฝึกขึงเอาไว้เพื่อใช้นำทางรางๆและเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆทางกลับทางเดิมนั้นผู้ชายในชุดทหารคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ไปได้ และอย่ามาให้เห็นว่ามาเดินเพ่นพ่านแถวนี้อีกนะมึง ไม่งั้นโดนหนักกว่านี้แน่ กิจเกษมรีบเดินกลับทางเดิมที่เชือกขึงเอาไว้ในทันทีจนถึงค่ายพัก และเขาก็เห็นว่าพวกเพื่อนๆทั้งหมดนั้นได้เดินทางมาถึงและรอนั่งเช็คชื่อกันหมดแล้ว มันจึงทำให้เขาโดนครูฝึกทำโทษข้อหาเดินหลงทาง แต่เขาก็ได้เก็บเรื่องที่เจอคืนนี้ไว้ไม่ได้เล่าให้กับใครฟัง จนถึงวันสุดท้ายที่ใกล้จะกลับ กิจเกษมจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ที่เจอ ไปถามกับครูฝึก ซึ่งครูฝึกก็รู้ประวัติที่นี่และได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยที่มีสงครามและมีทหารตายจำนวนมาก ที่ที่ใช้ฝึกที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่ใช้ลำเลียงศพ เหล่าทหารเพื่อนำกลับบ้านเกิด และก่อนที่จะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับ ก็จะทำความสะอาดศพที่สระน้ำที่อยู่ไม่ไกล พอครูฝึกพูดจบก็ชี้ไปทางสระน้ำที่อยู่ในป่า ซึ่งเป็นทางเดียวกันกับที่กิจเกษมได้ไปเจอชายในชุดทหารคนนั้น ซึ่งสระแห่งนั้นครูฝึกกับชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกว่าสระล้างศพ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ